โย่แล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Let's Play เป็น episode ที่ 9 แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสร้างท่าเรือแบบยังไงทำท่าเรือไปอีกเกาะหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับก็คือทำไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำการวางโครงไว้นิดหน่อยแล้วนะครับเผื่อแบบกันเรือแบบนี้นะครับผมก็จะทำไอ้เกาะนี้เนี่ยไอ้ตรงเกาะตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไปถึงพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเชื่อมไปตรงนู้นนะครับก็คือไอ้เกาะนู้นนะครับไอ้เกาะที่มันมีประตู Nether นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือจะทำตรงในส่วนของตรงนู้นเลยนะครับเพื่อที่จะไปเกาะอีกเกาะหนึ่งที่มันอยู่ประมาณละแวกนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่แบบช่วงไหนนะครับแต่ว่าผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตก่อนที่เราจะมาสร้างของไอตัวในส่วนของท่าเรือกันก่อนนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยผมทำการสร้างไอตัวนี้เนี่ยไอตรงทางออกประตูแบบยังไงชั้นใต้ดินออกไปสู่พื้นปกติแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไต่บันไดอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมทำการรอให้หญ้าเนี่ยมันกำลังแบบยังไงแบบลามปามมานะฮะเพื่อที่จะได้ให้มาครอบงำแถวนี้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมทำการขุดหินไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมค่อนข้างภูมิใจนำเสนอพอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของฟาร์มไข่นั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จกับฟาร์มไข่อย่างมากแล้วนั่นเองนะครับผมจะได้มีแบบยังไงเอามาทำแบบยังไงเป็นพวก pumpkin pie แบบนี้ง่ายแบบแล้วก็สะดวกด้วยนะครับแล้วก็ปั๊มไก่ง่ายด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเก็บแบบอัตโนมัติที่ผมสร้างเอาไว้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยอย่างไข่อันนี้เนี่ยมันก็จะลอยเข้ามาใช่ไหมแล้วก็อยู่ดีมันก็จะเข้าหีบอันนี้ไปเห็นไหมครับนี่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็คือผมใช้ทำการไปหาเหล็กแล้วก็ทำการสร้าง hopper เนี่ยแล้วก็ให้มัน transfer มาที่หีบนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นระบบกลไกที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับเป็นกลไกที่ค่อนข้างสำเร็จมากนะครับสำหรับผมนะครับผมแบบรู้สึกภูมิใจมากพอสร้างไอ้นี่เสร็จเนี่ยแบบ ฟินเลยนะครับมาโอเคแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยผมก็ทำการแบบยังไงเล่นไปเรื่อยๆแบบปกตินะครับแล้วก็ไปขุดหาไม้อันนี้ในช่วงเวลาว่างของตัวเองมาแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่ได้ทำการเตรียมในการเล่น Let's Play ใน part นี้นะครับแล้วก็ไอทางผ่านเนี่ยผมก็ทำการขุดไปถึงตรงนู้นแล้วนั่นเองนะครับเป็นประดับแบบสวยๆเหมือนเดิมนะครับเน้นสวยบางทีนะครับไม่งั้นมันจะไม่น่าใช้อะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับโดยอย่างแรกเนี่ยผมก็ต้องทำการวางโครงแบบนี้ซึ่งผมก็วางโครงไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อไปก็คือในส่วนของดีไซน์ว่าไอตัวของไอท่าเรือเนี่ยเราจะทำเป็นยังไงดีนะครับซึ่งท่าเรือเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะไม่สร้างแบบหรูมากไปแบบนี้นะครับซึ่งผมจะอย่างแรกผมจะวางไม้แบบนี้ไปก่อนนะครับนี่แบบนี้ แล้วก็ทำการสร้างไอตัวของ slab นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าใช้ไม้แบบใหญ่ๆนี่มันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนี่ ทำสแลบแบบนี้ครับนี่แบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวาง3อันครับแล้วก็1นี่ตรงนี้เอ๊ะโยนไม่ถึง1 2 3ไม่ใช่โยนสิเขาเรียกว่าปักไม่ถึงนะฮะแล้วก็ทำการวางเขาเรียกไงเดียววางแบบเป็นชั้นขึ้นไปชั้นหนึ่งก่อนนะครับนี่วางขึ้นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการวางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ครับแล้วก็ทำการวางบันไดแบบนี้เดี๋ยวปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวผมทำการวางไอ้ตรงนี้ให้มันขึ้นแบบขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งหน่อยนะครับเอ๊ะที่จริงเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มัน ผมว่ามันต้องวางเป็นบันไดอีกอันหนึ่งดีกว่า ผมว่าวางเดี๋ยวผมลองนิดหน่อยดีกว่าครับการทดลองคือไอ้นี่ครับหนทางแห่งความสำเร็จตรงนี้แล้วก็ทำการขุดตรงนี้ไปก่อนแล้วก็มันหันแบบนี้ใช่ไหมผมว่าลองหันแบบนี้ดิ เดี๋ยวเราต้องลองข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ แบบนี้ก็โออยู่นะแต่ผมรู้สึกว่ามันทำแม่งยังไงไม่รู้ว่ะ หรือว่ามันต้องแบบนี้ครับนี่ผมว่าลองวาง ถ้าผมบอกว่าผมขุดตรงนี้ออกไปเนี่ยขุดตรงนี้ออกไปเลยครับ นี่ขุดตรงนี้ออกไปใช่ไหมแล้วก็ทำการ หรือว่าเอ้ยผมว่าปรับแบบนี้ผมว่าน่าจะดูดีกว่านะครับนี่แบบนี้ผมว่าปรับแบบนี้ดูดีกว่าฮะ แล้วก็ทำการปักไอ้ตรงนี้มาให้มันยื่นแบบยังไงยื่นกลับออกมาเข้ามาอีกทีนึงหน่อยดีกว่านั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับท่าเรือของผมนะประมาณนี้แค่ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับต่อไปผมว่าผมต้องวางขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ผมจะทำเป็นแบบยังไงเป็นบันไดต่อให้มันแบบดูวินเทจนิดนึงนะครับเอ้ยเอาวางไม่โดนอ๋อเอาวางโดน <laughs> โอ้ทำไมสายตาผมเริ่มเป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าตามันเริ่มถั่วแล้วนะครับแบบรู้สึกว่าถั่วแบบมีถั่ว ไหมโอเคตรงนี้แล้วก็พอวางตรงนี้เสร็จเนี่ยผมก็จะทำการสลับเอ้ยไอ้มาร์คหลบไปดิ ตบทีเลยตบไข่ทิ้งเลยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทำการวางตรงนี้ก่อนนะครับนี่ แล้วก็ทำการวางไม้ตรงนี้แล้วก็อีกอันนึงประมาณนี้แล้วกันนี่แบบนี้ ผมว่าโอ้โหไม่สวยว่ะแบบนี้ผมว่า เอาแบบนี้ก่อนครับนี่ ผมว่าแบบนี้มันยังจะดูดีกว่าเลยเนี่ย เดี๋ยวหรือว่าไอ้นี่ก่อนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมไม่มี dirt เหรออ๋อเนี่ย dirt เดี๋ยวผมว่าเอาขุดทรายหน้าบ้านมาใช้ก่อนแล้วกันขอใช้นิดนึงครับขอใช้นิดนึงแล้วก็อันนี้ยังไม่พอใช่ไหมโอ้โหมาขอใช้ตรงนี้อีกนิดหน่อยครับนี่แล้วก็ตรงนี้มาแล้วก็ทำการกระโดดพาโคขึ้นไปครับนี่ โอเคครับ แล้วก็5 4 3แบบนี้น่าจะแบบนี้โอเคอยู่นะ เพราะว่าเพียงพอแล้วล่ะ นี่ประมาณนี้แหละครับนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่าแรกของผมนะครับมาถึงไอตัวท่าเรือแรกของผมนะครับไม่ถ้าแบบพูดว่าท่าแรกของผมอย่างเดียวเดี๋ยวอาจจะมีบุคคลบางคนที่อาจจะคิดไปไกลนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนั่นเองนะครับแต่คิดไปไกลขนาดไหนก็ลองใช้วิจารณญาณคิดกันก่อนนะฮะโอเคแล้วก็ในส่วนของท่าเรืออันที่2เนี่ยหมายถึงคู่ของอันนั้นนะครับไม่ใช่ว่าอันที่2ขนาดนั้นนะครับนี่แล้วก็ทำการจอดเรือไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการไปบริเวณ5 1 2 3 4 5เอ้ย6ที่จริงอันนี้6ใช่ไหม6ผมว่าเลื่อนมาบล็อกหนึ่งดีกว่าครับอันนี้แล้วก็ทำการปักแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้ตรงเป็นตรงกลางนี่ตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมต้องทำการสร้างโต๊ะคราฟอีกอันหนึ่งไว้ก่อนครับนี่สร้างโต๊ะคราฟไว้ก่อนแปะ โอเคครับวางโต๊ะ craft ไว้ตรงกลางแล้วก็ทำการวางแบบเมื่อกี้แบบเดิมเลยครับนี่ pattern เดิมนี่วางนี้เดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มลืมแล้วสิว่า pattern เดิมมันเป็นยังไงโอเคช่างมันนะครับไม่เป็นไรครับถึงแม้เราจะจำ pattern เดิมได้แต่ว่ายังไงผมก็ทำการสร้างแบบไม่เป็น pattern เดียวกันไปทั้ง2อันนั่นเองนะครับคือผมทำอันนี้เนี่ยเป็น pattern หนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งผมก็จะทำอีกแบบอีก pattern หนึ่งนะครับคือเอาง่ายๆว่าคลิปแบบไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะต้องเป็น slab ใช่ไหมเป็น slab ทั้งหมด3ป่ะ3น่าจะ3น่าจะ3เดี๋ยวผมสร้างอีกอันนึงดีกว่าครับนี่เผื่อไว้ก่อนนะครับการวิธีกว่าแก้นะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวกดตรงนี้1 2 3โอเคครับแล้วก็ตรงนี้1 2 3แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะวางเป็นบันไดใช่ไหมเป็นบันไดใบดันอันนึงเดี๋ยวผมวางยังไงวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมวางแบบนี้อ่ะวางแบบนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยผมวางแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ ทำการอะไรทำใช้วางบันไดตรงนี้วางบันไดตรงนี้แล้วก็ทำการอุดไอ้ตรงนี้ไว้ก่อน ใช่ไหมแบบนี้น่าจะแบบนี้นะครับแบบนี้เอ๊ะผมรู้สึกว่าผมทำไปชั้นเดียวเดี๋ยวอันนี้ผมทุบไปก่อนนี่ตรงนี้แล้วก็อันนู้นผมทุบไปก่อนครับ นี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนตกลึกเปล่าวะโอ้โห ตกไปถ้าจะตกขนาดนี้นี่ผมว่าผมน่าจะทิ้งไปเลยนะแบบเมื่อกี้โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ผมจะทำเป็นบันไดอีกอันหนึ่งแล้วก็อ่ะพอทำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับเอ้ยเดี๋ยวจะมืดอีกแล้วเหรอโอ้โหอย่าเพิ่งรีบสิเพื่อนใจเย็นๆสิเพื่อนเดี๋ยวแล้วก็ผมทำการวางไอ้นี่ปะตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งปะรู้สึกจะใช่นะครับนี่เอ้ยอ่ะ เดี๋ยวปักไปโดนเอ้ยเดี๋ยวถึงยังเนี่ยอ๋อโอเคถึงแล้วครับแล้วก็ทำการกดไอ้นี่ออกไปก่อนครับนี่ขุด โอเคครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมนั่งเรือกลับฝั่งก่อนนะครับนี่เดี๋ยวกลับไปดูก่อนครับเดี๋ยวผมจำดีไซน์ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เอ๊ะที่จริงผมยังทำไอ้นี่ไม่เสร็จนะครับเนี่ยผมยังทำไอ้เสาหลักไม่เสร็จเดี๋ยว ทำไอ้นี่ก่อนครับ3ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ผมเหลือบันไดอยู่2อันโอเคครับนี่แล้วก็ปัก dirt 2ไอ้ปักทราย2อันแล้วก็ dirt อีกอันนึงแล้วก็ตรงนี้เรียบร้อยครับแล้วก็กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงแล้วก็อันนี้ ผมรู้สึกว่าผมวางแบบเมื่อกี้ผมวางแบบเมื่อกี้2 1 0โอเคมาโอ้โหขาหักกันเลยทีเดียว ได้แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเดี๋ยวทุบไอ้นี่ออกไปก่อนครับนี่เดี๋ยวผมว่า mob monster มันน่าจะเริ่มเกิดแล้วแน่แถวนี้เดี๋ยวรีบขับหนีก่อนเลยครับนี่แล้วก็กลับเรือก่อนครับกลับเรือแล้วก็ปั่นปั่นปั่น โอเคครับมาเดี๋ยวเราลองกลับมาดูอีกทีก่อนนะว่าผมทำดีไซน์อันนี้ถูกหรือเปล่านะครับนี่ ผมรู้สึกผมวางไม้ไอ้นี่ยาวไปปะ เอ๊ะผมว่าผมลืมอันนี้ปะ ผมไม่ลืมนี่ถูกแล้วเดี๋ยวอันนี้1 2 3อ๋องั้นอันนี้ถูกแล้วครับมาโอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบวิ่งเข้าไปนอนก่อนครับนี่แล้วก็อันนี้ผมประตูที่ผมสร้างประตูแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้แบบเข้าง่ายๆแบบนี้หน่อยนั่นเองนะฮะไม่งั้นแบบโอ้โห มันจะต้องมันแบบนั่งไต่บันไดแบบนี้มันก็แบบยังไงมันนานใช่ไหมผมก็เลยร่นเวลาซะหน่อยละกันโอเคงั้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอทำการสร้างไอ้ตัววีดก่อนนะแล้วผมจะพูดคำว่าทำการ2รอบซ้ำทำไมวะเนี่ย โอเคแล้วก็ทำการ ถามว่าทำการนี่มันจะเริ่มหลอกหลอนชีวิตผมแล้วเนี่ยโอ้ยแม่เจ้าจอร์จมันยอดมากโอเคมาแล้วก็ทำ มันต้องมี challenge ไม่พูดคำว่าทำการบ้างสิครับ นามาแล้วก็เดี๋ยวทำการ <laughs> โอ้ยคำนี้มัน โอเคงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวไป สร้างไอตัวของไอตัวไออะไรนะเขาเรียกว่าท่าเรืออีกอันหนึ่งนั่นเองนะฮะมาโอ้เดี๋ยวมันสะบัดแบบนี้เนี่ยหรือว่าผมไม่มี skill ในการขับรถ โอเคครับมาโอเคตรงนี้เรียบร้อยครับมา แล้วอันนี้เนี่ยผมต้องสงสัยต้องต่อดินนิดนึงก่อนนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวผมมี shovel ใช่ไหมผมมี shovel อยู่โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอทำการฟิวชั่นก่อนนะครับแล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการ fusion item เนี่ยมีน้องคนนึงเขาส่งมาบอกทางเฟซนะครับว่านี่ไอทำการฟิวชั่นของแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองนะฮะนี่อันนี้เดี๋ยวที่จริงผมว่าผมทำอันที่มันใกล้แตกมาเป็นอันนี้ดีกว่านะครับก็คือสามารถผสมได้โดยที่ไม่ต้องใช้ anvil คือตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะต้องใช้ anvil ในการผสมแล้วก็แบบยังไงใช้วัสดุในการผสมได้อย่างเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งแบบรู้ว่ามันสามารถผสมแบบใช้2อันเนี่ยอันที่มันใกล้แตกเนี่ย หรือว่าอันที่มันมี durability ไม่เต็มเนี่ยเอามาฟิวชั่นมารวมกันหลอมกันเป็นอันเดียวก็ได้นะฮะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประหยัดเวลาพอสมควรเลยนั่นเอง มาแล้วก็ทำการผมจะทำการกดไอตัวชั้นดินนี้ให้เสร็จไปก่อนนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวนี่มันแข็งผิดปกติ แข็งแบบนี้ต้องเล่น pickaxe กันเลยทีเดียวนะครับของแข็งนี่เขาว่ามันทำให้อ่อนยากนะครับนี่แล้วก็ทำการขุดไอ้ตรงนี้ไปให้เสร็จนะครับรวมถึงหญ้านี้ด้วยนะแต่ว่าหญ้าผมจะไม่ขอทำการอะไรนะทำการทำลายมันไม่งั้นมันจะทำการให้เปลืองไอตัวของ durability ของ shovel ไปสิ้นเปลืองนะฮะแล้วก็ทำการฟิวชั่นอีกรอบนึงครับนี่ฟิวชั่นอีกรอบนึงนี่เรียบร้อยครับชัชวาว มาแล้วก็ทำการเอ้ยไอคำนี้ผมต้องรู้สึกว่าผมต้องไปบำบัดบอกหมอครับทำให้ผมเริ่มพูดคำว่าทำการซีเถอะครับซีเถอะครับมาเป็นซีเลยคราวนี้ มาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นไอ้นี่ครับเป็นแบบ3เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้องทำการเปลี่ยนดีไซน์ก่อนนะครับมาเพราะฉะนั้นดีไซน์สดเหมือนเดิมครับนี่ดีไซน์สดครับดีไซน์สดโอเคแล้วก็ทำไอ้ <laughs> ยังไม่พูดทำการ โอ้ยผมจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหกับไอ้คำว่าทำการแฮชแท็กทำการ มาตรงนี้ เราจัดการกันยังไงดีวะเพราะว่าต้องต่อเพิ่มหน้าดินนิดนึงนะเนี่ยนี่เดี๋ยวต่อหน้าดิน2ชั้นดีกว่าครับนี่ ตรงนี้ผมต่อทรายนิดนึงก่อนเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ผมที่จริงทำทรายหยอดก็ได้นี่หว่าทรายให้มันหยอดลงไปก็ได้นี่หว่าลืมไปว่าทรายมันเป็นไอ้แบบฟิสิกส์แบบในฟิสิกส์ เอ้ยหลบไปนะเรือหลบไปหลบไปหลบไปนะเรือเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นว่ามันหายไปกับตาเลยนะฮะนี่แล้วก็ทำการต่อไอ้ตรงนี้ไปอีกทีนึงโอเคครับ แล้วก็ตรงนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมก็ทำการวางไม้ไอ้คำว่าทำการนี่อีกแล้วเนี่ยโอ้ยแฮชแท็กทำการจริงๆครับวันนี้ มันไอ้ส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะทำแบบเดิมเลยนะครับแบบไอ้แบบคราวที่แล้วนะครับก็คือแบบอันนู้นเนี่ยไอ้คือมันถึงไอ้ตัวของกรอบอันนี้อย่างเดียวนะครับส่วนไอ้พื้นที่ที่มันใช้ในการสร้างไอ้เนี่ยครับเขาเรียกอะไรเดี๋ยว พื้นที่ที่จะสร้างเดี๋ยวผมขอทำการปักทรายนี้ก่อนนะครับไอ้ตัวพื้นที่ที่จะสร้างไอ้ตัวของฐานอันนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนไปนะครับคือเอาง่ายๆว่าอยากเปลี่ยนดีไซน์บ้างแบบนี้นะฮะไม่งั้นมันดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าใช้ดีไซน์ซ้ำๆมันก็น่าเบื่อใช่ไหม นะฮะมาแล้วก็ทำการเอ้ยแฮชแท็กทำการทำไอ้ มันต้องมีวิธีหนึ่งที่มันไม่พูดกับไอ้คำนี้ได้สิครับโอ้ย ผมนี่แบบแทบจะเป็นมะเร็งกับไอ้คำนี้จริงๆนะเนี่ยโอเคมาแล้วก็ทำการทุบ โอ้ย มีปัญหาจริงๆนะแบบนี้อย่างนี้ไม่ดีแล้ว แล้วตรงนี้เราจะทำยังไงดีวะเนี่ย ผมว่าเอาแบบนี้ก่อนครับมาวางแบบนี้ไปเลยนี่ว่าเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ดีอีกแบบนึงอีกแบบนึงเดี๋ยวโอ้จมใจเย็นๆเดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยวทำการทุบอันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการโอ้ยคำว่าทำการนี่คำว่านะครับผมว่าผมติดอยู่แล้วนะครับกับทำการเนี่ยโอ้โห มันจะกลายเป็นสปอตไลท์ของผมแล้วเนี่ยมาแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ทำไอตัวของไอตัวสลับไปก่อนนะครับนี่แล้วก็ปักแบบนี้ประมาณแบบนี้ประมาณ3อันประมาณ3อันน่าจะเพียงพอแล้วนะสำหรับ2ฝั่งใช่ไหมนี่ประมาณ2ฝั่งแบบนี้แล้วก็ไอตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะต้องใช้เป็นบันไดอีกทีนึงเดี๋ยวบันไดผมไม่เหลืออีกแล้วเหรอ บันไดหายอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมแตกไม้ไปประมาณ6 6 4 24แล้วกันบวก37เป็น37ก็กลายเป็นเอ้ยหมายถึงรวมกันได้37มาตรงนี้แล้วก็ปักแบบนี้ดิปักแบบนี้ลองปักแบบย้อนสอบแบบนี้ดีกว่าครับแล้วก็ทำไอ้ปักไอ้ตรงนี้ไปแล้วก็ ผมว่าไว้ตรงนี้ดีกว่าครับนี่แบบนี้ นี่แบบนี้ครับแบบนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วไอ้ตรงขอบๆเนี่ยผมว่าต้องจัดการทำแบบยังไงเป็นแบบนี้ด้วยนะครับนี่แล้วก็อันนี้ไอ้ตรงนี้ประมาณนี้6 5 4 3ประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ทำไอ้ปักไว้ตรงนี้2แล้วก็อีกอันหนึ่งปักไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันที่1แล้วก็เหลืออีกอันเดียวใช่ไหมครับโอเคมาเดี๋ยวผมต้องทำการจำรูปแบบก่อนนะครับอย่างแรกคือผมวางไอ้ตัวบันไดอันนึงใช่ไหมแล้วก็1 2 3อันนี้แล้วก็ทำการ วางไอ้ตัวของสลับให้มันขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วก็ทำการวางไอ้บันไดแล้วก็วางบันไดฝั่งนู้นแล้วก็ทำการปักตรงด้านบนโอเคครับผมจะลองจำดูครับทดสอบความจำกันนิดนึงครับเล่นเกมมันก็ต้องมีแบบการใช้ความจำบ้างอันนี้นะครับถึงแม้มันจะไม่เท่ากับการเรียนหนังสือก็ตามแต่ว่าก็ใช้กันบ้างนิดๆนะฮะอย่าวัดนิดเดียว แล้วก็ทำการเอ้ยขึ้นเรือสิโอ้โหโอเคแล้วก็ทำการโอ้ยทำการโอ้ยทำการอย่างเดียวเลย แล้วก็ไปอีกเกาะหนึ่งนะครับก็คือเกาะนู้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกาะที่ผมตอนนั้นผมขับเรือเล่นแล้วผมไปเจอมาพอดีนะครับแล้วก็มีปลาหมึกเต็มไปหมดเลยครับนี่แถวนี้นะแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยมันก็จะมีไอตัว Water Temple อยู่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่กล้าเข้าไปบวกเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์เดิมของผมเล่น safe safe ไว้ก่อนบวกนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเกาะแบบค่อนข้างโล่งพอสมควรนะฮะอันนี้ก็ไม่มีแบบยังไงไม่ค่อยรู้สึกว่าจะไม่มีแกะเหมือนเดิมนะคือผมต้องการอยากได้แกะแล้วผมก็ไม่เจอแกะมันสักที นะแล้วก็ตรงนี้ไหนดูซิเราผมว่าผมทำท่าตรงไว้ตรงนี้ดีกว่าครับนี่ตรงนี้เนี่ยผมจะได้ขุดแบบยังไงใช้พื้นที่ขุดน้อยนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ทำการขุดไปเลยครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับมาตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์พื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวผมต้องขุดไอ้ตรงนี้ไปก่อนนะครับนี่ <coughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะทำการปักไม้เดี๋ยวปักไม้ไว้ตรงนี้โอเคครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมก็จะปักไม้เป็นชั้นที่3ใช่ไหมแล้วก็ทำแบบเดิมเลยเดี๋ยวโต๊ะคราฟมาโต๊ะคราฟมันต้องมีทุกที่ครับโต๊ะคราฟมันต้องมีทุกที่ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็เนี่ยทำบันไดอีกรอบนึง แล้วก็ทำการปักซ้ายปักซ้ายปักซ้ายแล้วก็ปักซ้ายปักขวาเดี๋ยวด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาผมยังไม่ได้เซตเลยโอเคช่างมันแล้วกันแล้วก็อันนี้เนี่ยผมต้องการเป็น slab ใช่ไหมแล้วก็ทำการพาเขาก็บอกโอ้ยเกือบเมื่อกี้ลื่นครับสะดุดนี่ตรงนี้แล้วก็ทำบันไดอีกอันนึงนะครับนี่เป็นบันไดเผื่อไว้ก่อนครับกันไว้ดีกว่าแก้นะครับมาแล้วก็ตรงนี้ ใช้เป็น slab อีกทีนึงครับ1แล้วก็2แล้วก็3 4 5โอเคครับแบบนี้แล้วกันโอ้ตกใจเมื่อกี้นึกว่าจะเสียเลือดอีกรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นการไอ้สร้างไอ้ตัวของไอ้นี่นะครับไอ้ตัวท่าเรือนะครับอย่างแรกผมวางแบบนี้ไว้ก่อน ใช่ไหมแล้วก็อันนี้3อันแล้วก็ฝั่งนี้อีก3อันแบบเดียวกันเลยเอ้ยไม่ใช่แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ไอ้นี่ครับวางอันนี้อันหนึ่งใช่ไหมวางอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าผมจะปัก แบบนี้ด้วยใช่ไหมปักแบบนี้แล้วก็ทำการปักไอ้ตรงด้านบนอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เอ้ยขึ้นไม่ได้เดี๋ยวฮัลโหลโอเคตรงนี้แล้วก็ปักไอ้ตรงนี้แล้วก็ตรงไอ้ตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงครับนี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น10อันเป็น10อันแล้วก็ผมจะจำได้ว่าผมนับไปทั้งหมด4อ่ะ1 2 3 4แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย5 6 7 8แบบนี้นะครับผมว่าถูกแล้วแหละแบบนี้ เดี๋ยวผมว่าคงอาจจะต้องไม่ต้องมีเพิ่มเติมไปตรงนี้ดีกว่านะครับไม่งั้นมันอาจจะดูทำให้แบบยังไงมันดูเละขึ้นมาได้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูก่อนนะครับว่าผมใช้ความจำถูกหรือเปล่านะครับว่าผิดทำถูกหรือทำผิดแบบเมื่อกี้เดี๋ยวกลับไปดูตรงนู้นก่อน ทำไมผมรู้สึกมีลางสังหรณ์ว่าอาจจะทำผิดบ้างอะเนี่ย หรือว่าผมคิดมากไปเองเพราะว่าน่าจะเป็นอาการที่ผมคิดมากไปเองมากกว่านะครับแต่ดูซิตรงนี้1 2 3 4 1 2 3ตรงนี้แล้วก็บันไดไอ้บันไดบันไดบันไดอันนี้โอเคครับถูกเรียบร้อยครับอันนี้โอเคเขายังช่วยนะครับผมนึกว่าแบบอาจจะสร้างผิดแบบนี้ด้วยนะครับแล้วรู้สึกว่าไอ้วันในของ Minecraft เนี่ยมันกำลังจะมืดอีกทีนึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกลับท่านูไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อจะได้กลับไปที่บ้านเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับโปรดซื้อประกันไว้เถอะครับประกัน MC ทุยไม่ใช่แล้วประกัน MC ประกัน Minecraft มันมีที่ไหน นะฮะโอเคแล้วผมจะตัดไม้มาทำไมเยอะแยะเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกว่าผมรู้สึกผิดเลยเนี่ยว่าผมไปทำลายตัดไอ้ทำลายป่าอันนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมบอกก่อนครับว่าผมไปขุดไม้จากแถวไหนบ้างนะครับไอ้ต้นไม้ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือไอ้เนี่ยไอ้พวกสวนพวกนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยโดนผมโค่นหมดเลยนะครับก็คือป่าส่วนนี้โดนผมโค่นไปหมดแล้วนะครับรวมถึงไอ้ตรงข้างหลังนั้นด้วยนะครับไม่รวมต้นสีขาวนะครับก็คือไอ้ต้นไม้แถวนั้นอะโดนผมโค่นไปหมดเลยนะครับคือแบบเอาง่ายๆตอนนั้นนะถ้าผมถ่ายไว้อะคือจะเห็นนะครับว่ามันเป็นเกาะแบบหัวล้านๆเลยนะครับคือไม่มีต้นแม้แต่ต้นไม้แบบต้นไม้มันก็มีบ้างแหละหรือไอ้ต้นแบบไอ้ต้นที่มันเป็นแท่งสีขาวๆนะครับแต่ว่าไอ้แท่งน้ำตาลเนี่ยหายแบบหายสนิทเลยนะฮะไอ้ตอนที่ผมตัดนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการจบเพียงเท่านี้กันก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า part ต่อไปหมายถึงในส่วนของ part ที่ 11เนี่ยอยากให้ทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่า part ที่ 10เนี่ยผมจะทำการแจก map เป็นรอบที่ 1 แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับใครน้องๆที่แบบอยากเล่นแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือสามารถโหลด map ของผมได้นะครับคือผมที่ผมคิดเอาไว้ก็คือทุกๆ10 part เนี่ยผมจะทำการแจกแบบ1รอบนั่นเองนะครับแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด map ไปเล่นก็สามารถโหลดได้พร้อมผมจะทำการระบุเวอร์ชันของ map นั้นไว้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ